คนแรกวรวุฒิศรีสุภา
ผู้รักษาประตูหมายเลข 36 วรวุฒิศรีสุภา ผู้เล่นหมายเลข 3 อาสนาวีมาเกอร์
อัสนาวีมากรม
หมายเลข 5 เฟรนบูโตส หมายเลข 10 กัปตันทีมบดุงผาลา หมายเลข 17 อิฟานฟาดี หมายเลข 18 ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ หมายเลข 23 เควินดีรงรัม
เคลวิน
หมายเลข 26 โลซานาดูบูยา
ดุมบูยา
หมายเลข 29 วิลเลนโมตา หมายเลข 33 โนบุรุชิมุระ
โนโบรุ
และหมายเลข 44 วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ หัวหน้าผู้ฝึกสอนรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค